ประสบการณ์รถเสียแบบตื่นเต้น ใครเคยรถเสียบ้าง มาแชร์หน่อย เรื่องเกิดขึ้นตอนกลางคืนบนทางด่วนแกมันน่ากลัวมากคือฉันอะเพิ่งไปส่งเพื่อนเสร็จขับรถกลับบ้านแล้วรถขับเร็วมาก เพิ่มความน่ากลัวไปอีกคือฉันขับคนเดียวแก เร็วขึ้น ฉันอยู่เลนกลางขับไม่ช้าไม่เร็วขับงงๆ แก เกียร์หลุด แกแล้วพอเกียร์หลุดมันกลายเป็นว่าหยุดอยู่คันเดียวตรงกลางถนนแล้วฉันเข้าเกียร์อะไรไม่ได้คือรถไม่ขยับไม่ว่าจะท่าไหนก็ตามอะแกแล้วรถก็ชิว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 แล้วแบบมันน่ากลัวมากจะขยับไปอยู่ตรงริมยังทำไม่ได้เลยแกก็คือค้างเติงอยู่ตรงกลาง และด้วยความที่เลื่อนรถไปข้างทางไม่ได้มันทำให้ฉันสติแตกว่ารถที่วิ่งมาเร็วมันจะชนรถฉันเมื่อไหร่คือฉันต้องออกจากรถไหมแต่ถ้าเกิดฉันออกจากรถคือมันมืดแล้วมันกลางคืนแล้วมันจะยังไงมันจะปลอดภัยไหมจะทำยังไงดีคือสติแตกมากเลยแกคือฉันแบบอีตั้งสติอีตั้งสติใจเย็นใจเย็นสักพักก็มีชายกำยำร่างใหญ่จอดรถข้างหน้าแล้วเดินลงมาแบบตอนไหนไม่รู้แกคือฉันแบบสติหลุดแล้วไม่เห็นแล้วมาเคาะกระจกเนี่ย กูแบบ พี่มิตรพี่มิตรแน่นอนอ่าเราชาว TikTok เป็นยังไงคะทุกอย่างเขาวางแผนมาไว้หมดแล้ว วางแผนไว้หมดแล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ก่อนหน้านี้จะต้องมีการทำให้รถฉันเสียแล้วทำทีมาเป็นช่วย มัน มันใช่เหรอหรือว่าถ้าเขามาช่วยจริงๆอย่าอีตั้งสติดีๆอย่าไปหลงกล แกกับผู้ชายคนนั้นน่ะเห็นฉันได้แก
Hello.
เขาก็น่ารักมากเว้ยพูดผ่านกระจกว่าเออผมมามาจากรถคันหน้านะครับข้างในรถมีแฟนผมอยู่แฟนผมอยู่ในรถแฟนผมบอกว่ามาช่วยดูคันนี้หน่อยคันนี้ดูน่าจะไม่ไหวแล้วให้มาช่วยดูหน่อยผมก็เลยลงมาช่วยแต่จุดนั้นฉันไม่ได้สงสัยแล้วว่าแกคือไม่ได้สงสัยว่าจริงป่าวะแต่งเรื่องบอกว่าทำไมเนียนจังคือเพราะว่าลึกๆแล้วสัญชาตญาณเราอาจจะบอกว่ารถเราอะมันเสียเองเพราะมันเป็นที่เกียร์มันเมื่อกี้มันยังไม่เสียแล้วอยู่ดีๆมันก็เสียจุดนั้นนะแกคือฉันรู้สึกว่าตายแล้วทำไมเขาดีอย่างนี้แบบแกเข้าใจป่ะคนที่เสียเวลามาช่วยอะไรแบบนี้แล้วมาจอดรถกลางทางด่วนกับเราคือเรารู้สึกโอ้ยเจอแฟนอยู่น่ารักมากแบบทำไมเป็นคนดีจังอะไรเงี้ยกำลังซาบซึ้งในในความช่วยเหลือว่าแบบอุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบเปลี่ยนโหมดเลยเป็นแบบโอ้โหซาบซึ้งอะไรอย่างเงี้ยมึง <laughs> ปรากฏว่าซาบซึ้งได้ไม่นาน <laughs> ให้แกถ่าย แกถ่ายไม่ถูกแน่นอน อ่านี่เป็นนามบัตรอู่รถของผมครับสามารถเอาไปซ่อมได้ทางเราถนัดด้านเกียร์อยู่แล้วครับจากการประเมินเบื้องต้นเนี่ยรถคุณน่าจะมีปัญหานี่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 ถ้าซ่อมวันนี้ได้พรุ่งนี้เลย ขายของจ้า ปกติฉันก็จะเอารถเข้าศูนย์นะแต่ถามว่าไปซ่อมกับเขาไหม เออเออได้ได้เอาเลยชอบอะแกชอบมากเลยคือบางทีโอกาสในชีวิตอะอาจจะมีแต่ไม่ได้มองคือเราต้องแบบวิ่งหาโอกาสเองไงคนนี้คือเขาวิ่งมากนะเฮ้ยแต่พูดจริงๆก็คือมีน้ำใจซาบซึ้งชอบชอบคือขายของไม่ไม่รู้สึกเลยรู้สึกว่าขายเลยประทับใจ <laughs> ไป